ระยะบรรทัด บรรทัดที่ 7 ความต้องการ ทันทีที่ประตูบ้านเปิดออก บันก็กดริมฝีปากลงปากของผมทันที ร่างของผมถูกดันเข้าไปด้านใน ซึ่งเราสองคนเข้าไปในบ้านเรียบร้อย บันก็ใช้เท้าเขี่ยประตูให้ปิด พร้อมกับมือหนาที่กดล็อกมันอย่างรวดเร็ว บันดันผมเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลังนั้นชนไปกับกำแพง มือหนายันแขนเอาไว้ข้าง ส่วนอีกข้างก็เริ่มปลดกระดุมเสื้อของผมออกทีละเม็ดด้วยมือข้างเดียว จนตอนนี้มันถูกปลดออกจนหมด มือหนาลูบไล้ไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ที่เอาผมนั้นกระตุกไปด้วย ก็เมื่อมันนั้นเขี่ยยอดอกทั้งสองข้าง เชี่ย กูเสียว ผมสะบัดออกมา กูทำให้มึงเสียวได้มากกว่านี้นะ ผมไม่เถียง เพราะมันทำให้ผมรู้สึกได้ถึงขนาดนั้นจริงๆ ถอดเสื้อให้กูหน่อย แววตาเจ้าเล่ห์มองผมพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก แล้วก็มองเมื่อผมนั้นยกมือขึ้นไปปลดกระดุมเสื้อของมันทีละเม็ด จนตอนนี้ผมพร้อมที่จะถอดมันออกไป คราวนี้ก็กางเกงกูด้วย ผมเผลอกลืนน้ำลายลงคอเมื่อได้ยินประโยคนั้น แต่เพราะความต้องการในตอนนี้ทำให้ผมตัดสินใจปลดตะขอออกจากกัน หลังจากนั้นก็ดูซิกางเกงลง ซึ่งได้ทำให้ผมได้เห็นว่ามีอะไรบางอย่าง ต้องการออกมาสู่โลกภายนอกแล้ว ถอดให้กูด้วย มันยังคงต้องการให้ผมทำต่อ ซึ่งผมก็ไม่คิดปฏิเสธ นอกจากดึงมันลงไปถึงข้อเท้า และนั่นทำให้ใบหน้าของผมอยู่ในระดับเดียวกับบันน้อยที่กำลังแข็งขืนอยู่ใต้ผ้าผืนบาง ผมเงยหน้ามองมันเล็กน้อย ก่อนจะกลับมามองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตัวนี้ด้วย ผมไม่ปากเล็กน้อยเมื่อต้องทำ แต่สุดท้ายก็เลื่อนมือไปจับกางเกงในตัวสวยนั้น แล้วดึงมันลง ซึ่งได้เป็นจังหวะเดียวกับที่บันน้อยที่ถูกปลดปล่อย และฟาดเข้ากับใบหน้าผมอย่างจัง แม้มันจะไม่แรงมากนัก แต่ผมก็สัมผัสได้ว่ามันแข็งขืนมาก เก่งมาก คราวนี้ก็จัดการมันต่อได้เลย หลังจากนั้นความสัมพันธ์อันร้อนแรงของเราก็เริ่มขึ้น ผมไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่ที่ผมรู้สึกได้ก็คือ บันทำให้ผมนั้นมีความสุขมากที่สุด กูรักมึงนะ บันก็มากระซิบที่ข้างหู ทาผมนั้นทำเพียงแค่ยิ้ม นี่เป็นอีกครั้งที่มันเอ่ยบอกรักผม ทั้งที่ก่อนนี้ไม่เคยมีคำนี้มาก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคำพูดที่มันบอกรักคนที่นอนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือผมเองก็รู้สึกที่มันทำแบบนี้กับผม แต่จริงๆแล้ว ผมกับมันนั้นยังคงเป็นแค่เพื่อนก็ตาม มันบอกให้ผมไปจัดการอาบน้ำแต่งตัวใหม่ส่วนมันก็ขอตัวไปทำงานต่อเพราะมีงานเร่งที่ลูกค้าต้องการ ตอนนี้ผมไปแต่ยืนมองร่างหนารีบอาบน้ำเราออกไปด้วยความเร็วแสง เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นคนช่วยดูแลผมให้ แต่ตอนนี้กลับไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันดีหรือเปล่า ผมกับบัน เรามีอะไรกันเพียงเพราะความต้องการ ผมไม่รู้สึกอะไรกับมัน แต่มันกลับบอกชอบผม แต่ผมกลับไม่รู้สึกเลยว่า มันรู้สึก แบบนั้นกับผมจริงๆ คุยกันท้ายเรื่องนะครับ ยังเป็นอีกตอนนะครับที่มี NC เกือบทั้งเรื่อง ซึ่งไอรัก ไม่สามารถอ่านให้ฟังได้นะครับ ต้องไปติดตามได้ที่เว็บ ReadAWrite หรือไม่ก็รูปแบบ Ebook นะครับ รูปแบบเล่มเอง ก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับที่เพจไอรักซาคุนะครับ เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนั้นต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย